เรื่องนี้เกิดขึ้นมาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ คุณปู่เล่าว่า ตอนนั้นเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องอุ้มท้องลูกที่กำลังจะเกิดอยู่คนเดียว หลังจากที่เขาเลิกรากับสามีไป เขาเลยตัดสินใจกลับมาอยู่กับแม่ที่บ้านต่างจังหวัด เราไม่ขอบอกจังหวัดนะคะ เพราะโรงพยาบาลที่เรากำลังจะพูดถึง เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดค่ะ แต่บอกได้ว่าเป็นแถบภาคอีสาน ในช่วงที่คุณปูกลับมาอยู่กับแม่ที่บ้าน เขาก็ท้องเริ่มแก่แล้ว ท้องได้ประมาณเจ็ดเดือน ช่วงเดือนแรกที่คุณปูกลับมาที่บ้าน เขาก็มีความเครียดบ้างเหมือนกัน กังวลเรื่องลูกและเรื่องงานที่ยังไม่มีทำ แล้วถ้าคลอดลูกมา ก็ยังทำงานไม่ได้ ต้องอาศัยแม่ไปก่อน ลำพังเงินเก็บก็มีไม่มาก เพราะการที่เลิกกับสามีนั้น คุณปูไม่มีอะไรติดตัวมาเลย นอกจากเงินเก็บนิดหน่อย กับสร้อยทองหนึ่งบาท พอคุณปูเริ่มเครียดหนักเข้า ก็เริ่มป่วย มีผลกระทบถึงลูกในท้อง จนคุณแม่ต้องพาคุณปูไปที่โรงพยาบาล และเมื่อไปถึงก็ทำการตรวจและฝากท้องที่โรงพยาบาลนั้นไปเลย สรุปวันนั้นคุณปูต้องแอดมิดที่โรงพยาบาล เพราะมีภาวะเครียดจนท้องเกร็ง ทำให้เด็กไม่ดิ้น แล้วคืนนั้นคุณปูก็นอนโรงพยาบาล อยู่ในห้องผู้ป่วยรวม คุณปูบอกว่าตอนนั้นห้องที่เขาอยู่ มีคนป่วยนอนอยู่แค่สามเตียง แต่ห้องนั้นมีทั้งหมดหกเตียง ตัวคุณปูได้นอนที่เตียงที่สาม เตียงสุดท้ายของฝั่งขวา ช่วงเช้าและกลางวัน คุณหมอก็ดูอาการตามปกติ และให้น้ำเกลือ เพราะคุณปูดูร่างกายอ่อนแรง ช่วงนั้นคุณแม่ก็ยังมาเฝ้า มาคอยดู และซื้อของใช้นิดหน่อย ให้คุณปูไว้ใช้ ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลวันแรก แต่พอตกดึก ทางโรงพยาบาลก็ให้ญาติผู้ป่วยกลับบ้าน เพราะทางโรงพยาบาลคับแคบ อีกอย่าง ผู้ป่วยก็ยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วในคืนนั้นที่คุณปูนอนอยู่ที่นั่น คุณปูบอกว่าเขานอนไม่ค่อยหลับ อาจจะเป็นเพราะความเครียด หรือว่าแปลกที่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วคืนนั้น ในขณะที่คุณปูนอนพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงในขณะนั้นคุณปูก็มองเห็นว่ามีคนกำลังเดินตรงมาที่เตียงของเขา ตอนแรกคุณปูคิดว่าเป็นผู้ป่วยใหม่เข้ามาหรือเปล่า เลยจะเดินมานอนที่เตียงฝั่งตรงข้ามที่เป็นตรงข้ามเตียงคุณปูค่ะ แต่พอมองดีๆผู้ป่วยคนนั้นเดินตรงมาที่เตียงของคุณปู แล้วหยุดยืนอยู่ที่เตียงฝั่งซ้ายที่คุณปูนอน คุณปูหันไปมองแล้วก็ถามไปว่า ขอโทษนะคะ คุณเป็นผู้ป่วยใหม่หรือเปล่าคะ เตียงนี้ดิฉันนอนแล้วนะคะ แต่ว่าเตียงฝั่งตรงข้ามยังว่างอยู่ค่ะ คุณปูพูดไปแบบนั้นแต่ผู้ป่วยคนนั้นก็ได้แต่ยืนนิ่ง ไม่พูดหรือว่ามีทีท่าใดๆนอกจากมองไปที่ท้องของคุณปู แล้วก็พูดว่า ท้องใหญ่ใกล้คลอดแล้วเนอะ ดูแลลูกให้ดีนะ ฝากเลี้ยงด้วย แล้วผู้ป่วยคนนั้นก็เดินผ่านกำแพงด้านขวา ที่อยู่ข้างเตียงของคุณปูไป คุณปูเห็นแบบนั้นก็ตกใจสุดขีดหัวใจเต้นแรงอาการตอนนั้นเหมือนคนตกตึกแบบใจหายวูบคุณปูพยายามลุกขึ้นนั่ง แล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเพราะหวังว่าตรงกำแพงอาจจะมีประตู แต่คุณปูก็ไม่ได้สังเกต แต่พอมองให้ชัดๆมันก็มีประตูจริงๆค่ะ แต่ประตูนั้นมันถูกทาสีทับไปให้เป็นสีเดียวกับผนังห้อง แต่ที่เห็นแน่ๆตัวลูกบิดเขาไม่ได้เอาออก แต่สิ่งที่คุณปูเห็นคือ ผู้ป่วยคนนั้น เดินทะลุผนังประตูออกไป หลังจากนั้นคุณปูก็กดกริ่งเรียกพยาบาลให้มา อีกไม่นานพยาบาลก็เข้ามาถึง แล้วคุณปูก็กำลังจะเล่าเรื่องที่เจอให้พยาบาลฟัง แต่คุณปูยังไม่ทันได้เล่าเลยค่ะ เขาก็เกิดมีอาการเจ็บที่ท้องเหมือนลูกดิ้น ตอนนั้นคุณปูรู้สึกตกใจและดีใจปนๆกันไปกับความกลัวแปลกๆแต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ตั้งแต่คืนนั้นลูกของคุณปูก็กลับมาดิ้นเหมือนปกติ พอรุ่งเช้าคุณหมอมาตรวจคุณปูก็กลับบ้านได้ หลังจากนั้นครึ่งเดือนหลังจากที่คุณปูกลับมาจากโรงพยาบาล คุณปูก็มีอาการลูกดิ้นแรงมากจนเผลอคิดไปว่า ในท้องมีลูกแฝดหรือเปล่า เพราะท้องของคุณปูใหญ่มาก ทั้งๆที่เป็นท้องแรกหรืออาจจะใกล้คลอด พอเวลาผ่านไป จนถึงอายุครรภ์ได้แปดเดือน คุณปูก็เริ่มที่จะเดินไม่ไหว วันๆก็ได้แต่นอนแต่มีคุณแม่คอยดูแลอยู่ตลอด แล้วบ่ายวันนั้น คุณปูได้หลับไปตอนกลางวัน คุณปูฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาคุณปูที่บ้าน แล้วขอเข้าบ้าน คุณปูก็อนุญาต ผู้หญิงคนนั้นพูดกับคุณปูว่า ฉันขอเข้าไปหน่อยนะ ขอเข้าไปดูลูกหน่อย คุณปูเลยให้เข้ามา พอผู้หญิงคนนั้นเข้ามาถึง เขาก็มานั่งข้างๆตรงที่นอนของคุณปู แล้วเอามือมาลูบที่ท้องของคุณปู แล้วก็พูดว่า คิดถึงจังเลย ออกมาได้แล้ว แม่อยากเห็นหน้าลูก พอพูดจบ ผู้หญิงคนนั้นก็เอาเล็บข่วนไปที่ท้องของคุณปู จนคุณปูรู้สึกเจ็บจนสะดุ้งตื่น แต่พอคุณปูตื่นขึ้นมาก็ต้องตกใจ เพราะคุณปูรู้สึกเจ็บและแสบที่ท้องจริงๆ พอคุณปูเปิดดูที่ท้อง คุณปูก็ต้องตกใจร้องเรียกแม่ขึ้นมาทันทีแม่แม่อยู่ไหนแม่มาหาปูหน่อยปูเจ็บท้อง พอแม่วิ่งเข้ามาเห็นคุณปูเปิดท้องแกก็ต้องตกใจแล้วก็ถามคุณปูไปว่า ปูปูเปิดท้องทำไมเกิดอะไรขึ้น อุ๊ย แล้วแล้วทำไมท้องถึงเป็นแบบนี้ล่ะลูก ในตอนนั้นคุณปูยังไม่ได้ทันที่จะเล่าอะไรให้คุณแม่ฟังถึงเรื่องที่ฝัน คุณปูก็ให้คุณแม่พาไปส่งที่โรงพยาบาลเพราะมีอาการเจ็บท้องณตอนนั้น อายุครรภ์ของคุณปูได้ประมาณแปดเดือนกว่า แต่พอไปถึงโรงพยาบาลคุณปูก็คลอดน้องออกมาได้ตามปกติ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี จนถึงวันที่คุณปูกลับมาบ้านพร้อมกับลูกชายที่น่ารัก คุณปูบอกว่าน้องออมเลี้ยงง่ายกินเก่งหลับสนิท จนคุณปูรู้สึกขอบใจน้องออมด้วยว่า น้องออมเลี้ยงง่ายไม่ทำให้แม่กับยายต้องเหนื่อย แล้วคืนนั้นก็มาถึง คุณปู่เล่าว่าในคืนนั้นคุณปู่กำลังนอนหลับหลังจากที่ให้นมน้องเสร็จแล้ว กลางดึกคุณปู่ได้ยินเสียงน้องออมทำเสียงอ้อแออ้อแอ จนคุณปู่ต้องลืมตามอง คุณปู่มองไปที่น้องออมซึ่งนอนอยู่ตรงกลางระหว่างยายกับคุณปู คุณปูเห็นว่ามีเงาดำๆที่มีรูปร่างคล้ายผู้หญิงนอนแทรกอยู่ตรงกลางระหว่างน้องออมกับยาย ร่างนั้นเหมือนทำท่าทางเล่นและคุยกับน้องออมแต่การเล่นนั้นไม่มีเสียงอะไรออกมาจากร่างของผู้หญิงคนนั้นเลย นอกจากเสียงของน้องออมเท่านั้น ที่เสียงดังอ้อแออ้อแออยู่แบบนั้น คุณปูบอกว่าตอนนั้นรู้สึกตกใจและกลัวจนอยากจะเรียกแม่ให้ตื่น แต่คุณปูกลับทำไม่ได้ คุณปูจ้องมองร่างดำอยู่อย่างนั้นจนเผลอหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีเพราะได้ยินเสียงน้องออมร้อง เลยคิดว่าน้องคงหิวนม แต่ปกติแล้วน้องออมจะไม่ตื่นมากลางดึกเพื่อกินนมแบบนี้ แล้วด้วยความที่เป็นแม่ง่วงแค่ไหนถ้าได้ยินเสียงลูกก็ต้องลืมตาตื่นให้ได้ ตอนนั้นคุณปูลืมตามองลูกก็เห็นว่าลูกร้องอยู่จริงๆเลยค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้ๆแล้วเอาแขนประคองหัวและตัวของน้องมากินนมที่อก แล้วเมื่อปากของน้องออมมาถึงที่หน้าอกของคุณปู น้องก็ดูดนมแรงมากเหมือนหิวมานาน ความแรงนั้นทำให้คุณปูรู้สึกเจ็บที่หัวนม จนคุณปูต้องก้มไปมองเพื่อที่จะเปลี่ยนข้างให้น้องดูด แต่พอคุณปูก้มหน้าไปมองแล้วจะดึงนมออกจากปากน้อง น้องก็ส่งเสียงร้องแบบแผดเสียงออกมาจนคุณปูตกใจคิดว่าทำลูกเจ็บ คุณปูจึงค่อยๆเรียกแม่ให้ตื่นมาช่วยดูน้องหน่อย แต่พอคุณปูเรียกคุณแม่ปุ๊บน้องออมก็อ้าปากกัดมับเข้าไปที่หัวนมของคุณปูทันที แล้วหน้าของน้องออมก็เปลี่ยนไป ตอนนั้นคุณปูรู้สึกเจ็บที่หัวนมอย่างหนัก จนต้องร้องออกมาจนเสียงดังจนคุณแม่ของเขาต้องตื่น แล้วคุณปูก็พยายามดึงนมออกจากปากของลูกแต่ตอนนั้นคุณปูต้องตกใจแทบช็อกเพราะสิ่งที่คุณปูเห็นก็คือ หน้าของลูกเธอตอนนี้มันไม่ใช่หน้าของน้องออม แต่มันเป็นใบหน้าเด็กที่ดูน่ากลัวแล้วในปากของเด็กคนนั้นมันมีฟันงอกออกมาเหมือนฟันฉลามแยกเขี้ยวใส่คุณปู คุณปูเห็นแบบนั้นก็ตกใจร้องกรี๊ดพร้อมกับโยนเด็กคนนั้นออกไปจากตัว พอแม่ของคุณปูเห็นก็รีบคว้าเด็กคนนั้นไว้ได้แล้วก็หันมาว่าคุณปูเสียงดังลั่นบ้าน ปูแกเป็นอะไรของแกเนี่ยทำไมทำแบบนี้กับลูกเกิดลูกตกลงพื้นไปแกจะทำยังไง แม่ แม่มันมันไม่ใช่ลูกปูนั่นมันเด็กผีแม่แม่ดูดีๆสิลูกปูอยู่นี่ ฮะอะไรเนี่ยพอคุณแม่หันไปมองเด็กที่อุ้มอยู่ก็ต้องตกใจแทบช็อกเพราะหน้าของเด็กคนนั้นมันดูน่ากลัวมีฟันงอกออกมาแล้วอ้าปากแยกเขี้ยวใส่ทำเหมือนจะกระโจนเข้ามากัดคุณแม่คุณแม่รีบโยนเด็กผีตนนั้นออกจากมือแล้วร่างเด็กคนนั้นก็หายไป แล้วทั้งสองคนก็รีบเข้ามาอุ้มน้องออมซึ่งนอนหลับสนิทไม่รู้สึกอะไรเลย หลังจากนั้นทั้งสามคนก็อุ้มลูกแล้วเข้าไปอยู่ในห้องพระจนถึงเช้า พอเช้ามาทั้งสามคนก็พากันไปวัดไปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พระท่านฟังทั้งหมดตั้งแต่ที่โรงพยาบาล พระท่านบอกว่าวิญญาณนี้น่าจะตามมาจากโรงพยาบาล แล้วในวันนั้นคุณปูและคุณแม่ก็ทำพิธียกน้องออมให้เป็นลูกของพระที่นับถือตามความเชื่อพระท่านบอกว่าน่าจะมีวิญญาณแม่และลูกมาแฝงตั้งแต่คุณปูยังไม่ได้คลอดน้อง เลยต้องทำพิธียกลูกให้พระตามความเชื่อ แล้วหลังจากนั้นคุณปูก็ต้องไปที่โรงพยาบาลนั้นอีกตามหมอนัด แล้วคุณปูก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพยาบาลที่เจอกันในครั้งแรก คุณปูเล่าทุกอย่างให้พยาบาลฟัง แล้วพยาบาลก็เล่าให้คุณปูฟังว่า ผู้หญิงที่คุณปูเห็นเป็นคนเดียวกันกับผู้ป่วยที่ตกเลือดเสียชีวิต อายุครรภ์ของผู้ป่วยที่เสียไปในตอนนั้นน่าจะใกล้เคียงกับคุณปู แต่การตกเลือดของเขาคือทะเลาะกับสามีแล้วโดนสามีซ้อมแล้วหนีไปไม่กลับมาดู พอผู้ป่วยตกเลือดเสียเด็กไป เขาก็มานอนพักฟื้นที่ห้องและเตียงเดียวกันกับที่คุณปูนอน แล้วด้วยความเครียดผู้ป่วยท่านนั้นคิดสั้นกระโดดตึกตรงระเบียงลงไปเสียชีวิตก่อนที่คุณปูจะมานอนได้หนึ่งอาทิตย์แล้วห้องนั้นก็เพิ่งจะเปิดให้ผู้ป่วยพักได้สองวันเพราะสีที่ทาประตูยังไม่หมดกลิ่น เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณปู ชื่อที่อยู่ในเรื่องทั้งหมดเป็นนามสมมุตินะคะ ชบาแก้วขอขอบคุณคุณปูเจ้าของเรื่อง